สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ มาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะนำเรื่องราวที่ไม่เครียดนะ ซึ่งปกติแล้วผมก็นำเรื่องราวที่นำเสนอไม่เครียดอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้เอาแบบไม่เครียดสุดๆเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอารมณ์ขันเนี่ยของ หลวงปู่ขาวอนาลโย แล้วก็หลวงปู่ชอบฐานสโมครับ เมื่อครั้งที่ท่านได้พบกับพระเจ้าแผ่นดินครั้งแรก ก็คือว่าได้พบกับในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเอง เรื่องราวนี้นะครับ ฟังแล้วเนี่ยก็อดยิ้มไม่ได้เลยครับ ผมก็เลยเก็บเรื่องราวนี้ไว้คนเดียวไม่ได้ก็เลยขอนำเรื่องราวนี้มาถ่ายทอดให้ฟังบน YouTube นะ เป็นเรื่องราวที่คุณหญิงสุรีพันธ์วณีวัฒน์เนี่ยได้เขียนไว้ในหนังสือ ฐานสโมบูชา ในหนังสือเนี่ยได้เขียนไว้ว่า วันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ชอบฐานสโม แห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย ได้ไปเยี่ยมหลวงปู่ขาวอนาลโยที่วัดถ้ำกองเพลจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งขณะนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระราชดำเนินมากราบหลวงปู่ขาวเป็นวาระแรก ทางบ้านเมืองเนี่ยจึงส่งข่าวให้ทางวัดเนี่ยได้เตรียมตัวรับเสด็จ เมื่อหลวงปู่ชอบเนี่ยทราบว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะเสด็จมาที่วัดเนี่ยก็เตรียมตัวจะหนีครับทีนี้ หลวงปู่ขาวเนี่ยซึ่งก็บ่นเช่นกันว่า ไม่ทราบว่าจะพูดกับในหลวงเนี่ยอย่างไร ก็เลยขอให้หลวงปู่ชอบเนี่ยอยู่ที่วัดเป็นเพื่อนกัน ก็อ้อนวอนกันไปอ้อนวอนกันมาครับ จนสุดท้ายเนี่ยหลวงปู่ทั้งสองเนี่ยก็เลยยอมอ่อนใจอยู่ด้วยกันครับ โดยเป็นที่เข้าใจว่าท่านจะไม่พูดอะไรเลย และหลวงปู่ขาวเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรเช่นกัน เพราะว่าทางบ้านเมืองเนี่ยจะมาช่วยกำกับดูแลด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลวงปู่ชอบแล้วก็หลวงปู่ขาวเนี่ยไม่เคย พบเจอกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ พอถึงวันที่กำหนดครับ หลวงปู่ทั้งสองก็ครองจีวรเนี่ยอย่างเรียบร้อยเลย แล้วก็มารอรับเสด็จอยู่ที่เก้าอี้ในวัดก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ ก็รออย่างนั้นเนี่ยจนกระทั่งถึงเวลาเย็น ก็คอยอยู่อย่างนั้นอยู่ครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหลวงปู่ทั้งสองก็เลยถามกันเองว่า เอ๊ะทำไมถึงยังไม่มาสักทีรอนานแล้วนะ แล้วหลวงปู่ทั้งสองเนี่ยก็พูดกันว่าเห็นแต่ทหารพ่อลูกเนาะว่าอย่างนี้ครับ ทีนี้พระเณรในวัดเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยที่นั่งอยู่ด้วย เมื่อได้ยินนั้นแล้วก็เลยบอกหลวงปู่ทั้งสองว่า ก็ทหารสองพ่อลูกนั่นแหละในหลวงกับลูกชายท่าน เมื่อหลวงปู่ทั้งสองเนี่ยรู้ความจริงเข้าครับเท่านั้นแหละครับ ก็ถึงกับหัวเราะนะครับ หัวเราะกันทั้งคู่เลยครับ ลูกศิษย์เนี่ยก็เลยสงสัยนะครับ ว่าทำไมหลวงปู่เนี่ยไม่รู้จักว่าทหารสองพ่อลูกนั้นคือพระเจ้าแผ่นดินกับพระโอรส ทีนี้ก็เลยกราบเรียนถามท่านไป หลวงปู่ขาวท่านก็ตอบว่า นึกว่าจะมีขบวนแห่นำมาว่าอย่างนี้ครับทีนี้ส่วนหลวงปู่ชอบเนี่ยท่านก็บอกว่านึกว่าท่านจะใส่ชฎามาครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับของพระกรรมฐานสายป่าเนี่ยสายหลวงปู่มั่นซึ่งท่านก็อยู่แต่ป่าอยู่แต่ดงนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เห็นเรื่องราวไม่ค่อยได้ดูข่าวดูคราวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านก็ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนั่นเอง ผมอ่านดูแล้วเนี่ยก็ ยิ้มอยู่คนเดียวนะก็เลยขอนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้ฟังนะครับหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ได้เสด็จ พระราชดำเนินมากราบนมัสการหลวงปู่ขาวในวาระแรกที่วัดถ้ำกลองเพลแล้วเนี่ย พระองค์ก็เสด็จมาที่วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วน และทุกครั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะโดยเสด็จด้วย จนเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทั้งสองพระองค์นั้นมีพระราชหฤทัยเนี่ยศรัทธาต่อหลวงปู่ชอบแล้วก็หลวงปู่ขาวเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์มีพระราชศรัทธา แล้วก็ทรงยกย่องนับถือพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตเป็นอย่างยิ่งเลยครับพระองค์ก็จะเสด็จเนี่ยไปสนทนาธรรม กับพระสายหลวงปู่มั่นเนี่ยมากมายหลายรูปด้วยกันซึ่งเราก็เคยเห็นนะครับว่ามีรูปต่างๆเนี่ยที่ในหลวงเนี่ยได้เสด็จไปเป็นการส่วนพระองค์เนี่ยก็หลายครั้งเพราะว่าพระองค์นั้นก็ทรงสมพระทัยในเรื่องของพระธรรมด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะเป็นเรื่องราวอารมณ์ขัน ของพระป่ากรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็คือเกี่ยวกับหลวงปู่ขาวแล้วก็หลวงปู่ชอบนะครับที่ที่หลวงปู่ทั้งสองเนี่ยได้พบกับในหลวงเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ น่ารักดีนะครับที่หลวงปู่ทั้งสองเนี่ยไม่เคยพบเจอกับในหลวงแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์เลยนะครับแล้วก็มาเจอครั้งแรกก็เกิดเหตุการณ์ที่อ่านแล้วก็ขำแล้วก็น่ารักดีครับโอกาสหน้าครับผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับครูบาอาจารย์แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ ทางพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เรื่องราวภารกิจเที่ยววัดเนี่ยมานำเสนออีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับสามารถกดติดตามผมได้บนช่อง YouTube ช่องนี้นะครับช่อง FaithThaiStory แล้วก็ติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ครับที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ